เออก็ ก็ดีนะ ไอ้พวกเนี้ย ตัวเนี้ยผมทำ ตัวเนี้ยน้องทำ นี่ก็น้อง อันน้องเกเร ก็อันเดิมนะ อันนี้ลงสีเพราะว่าอยากลอง อันนี้ก็ อ่า ลูฟี่ตึงๆ นี่ก่อนนะ ไซตามะ โอเค ดูอย่างนี้ได้ไหม อีกข้างนึงมันเป็นรหัสผมนะ โอเคข้ามนะ ขอข้ามนะ อันนี้ก็นะ อันนี้วาดเล่นๆเฉยๆ แต่หลังจากนี้มันจะเริ่มดีขึ้น อันนี้วาดเล่นๆ ส่วนนี้ก็วาดเล่นๆกับน้องเหมือนกัน อันนี้ฝึกภาษาญี่ปุ่นซึ่งไม่ได้ฝึกแล้ว ก็หล่อเท่ดี เอออีกอย่างนี่ผมฝึกมืออยู่ แล้วมันก็เริ่มดีขึ้นมากเลยแหละ ก็เริ่มฝึกอนาโตมีแล้วนะ อันนี้บทน้อง โอเค อันนี้คือผู้ผู้หญิงรูปที่สอง อันนี้ก็ดีขึ้นมากเลยแหละ ดูดิ กูกูจู อันนี้ก็เวอร์เดย่าผมนะ สองหน้าเลยแหละ อันนี้น้องวาด เออเนี่ยแหละฝึกอนาโตมีจริงจวง อันนี้วาดเล่นๆ ส่วนตาก็ดีขึ้น น้อง อันนี้วาดทรงผมผู้หญิง และนี่คือวาดรูปล่าสุด และนี่คือเรื่องที่สองที่ผมยังวาดไม่เสร็จเลย โอเคก็น่าจะจบแค่นี้แหละ บ๊ายบายทุกคน กดตามด้วย อ่า ก็ดีขึ้นอะ